สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้เราพามาชมสวนกล้วยไม้นะคะ สวนของเราก็เนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่นะคะ ก็ตอนนี้ไม่มีออเดอร์เลยนะคะ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาปิดด่านชายแดนนะคะ ไม่สามารถส่งออกได้ ใช้ในประเทศก็เกินปริมาณในความต้องการนะคะ ตอนนี้ชาวสวนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสภาพนี้ละค่ะ ดอกบานเต็มเลยนะคะ นี่บานหมดนะคะ อาจจะต้องมีการตัดทิ้งกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดเนี่ยดอกช่อใหม่ก็ไม่ออกนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะ ก็ไม่มีเทศกาลอะไรนะคะ ก็เลยปริมาณต้องการไม้ใช้ในประเทศก็ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็ออเดอร์เมืองนอกก็ไม่มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้หวายพันธุ์โจแดงนะคะ แต่ถ้าไม้ม็อกเนี่ยช่วงนี้ดอกเขาก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ออเดอร์ก็ยังพอไปได้ แต่ถ้าไม้หวายพันธุ์สีขาวนะคะ เขาก็จะตัดหมดนะคะ เพราะว่าไม้หวายในสีขาวช่วงนี้ราคาแพงมาก เขาน่าจะส่งเวียดนามนะคะ อันนี้สีนี้หวายโจแดงเนี่ยเราส่งจีนนะคะ ก็ช่วงนี้จีนปิดชายแดน ก็เลยส่งออกไม่ได้รวมถึงผลไม้ด้วยนะคะ ก็สวนกล้วยไม้ในช่วง สองสาม ปี สองปีที่ผ่านมานะคะ ก็ขาดรายได้ไปเยอะ เพราะว่ามีโควิดนะคะ ก็บางสวนก็ต้องรื้อทิ้งกันไปหลายสวนเลย เพราะว่าสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหว ค่าแรงงานเนี่ยถึงจะเป็นแรงงานต่างด้าว เขาก็ขอแรงค่าแรงขึ้น เพราะว่าค่าใช้จ่าย หนึ่ง ค่ากับข้าว ค่าใช้จ่ายของใน หมู ของข้าวของน้ำมันเนี่ยขึ้นหมด เขาก็อยู่ไม่ไหว สองนะคะ การทำบัตร อย่างไร แรงงานที่ถูกกฎหมายเนี่ยก็ต้องมีการทำบัตร ค่าทำบัตรแต่ละครั้งก็เป็นหมื่นนะคะ ค่าใช้จ่ายเขาก็เยอะมาก เราก็เข้าใจ แต่ว่าเราเองก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ ไหนกล้วยไม้จะตัดไม่ได้ อ่า ต้นไม้นี่ก็ต้องบำรุง ใส่ปุ๋ยฉีดยา ถ้าเราไม่บำรุง ถึงเวลาเรามีช่วงที่เขาสามารถตัดได้ เราก็ไม่มีดอกไม้จะตัดให้เขานะคะ แล้วก็ยังสู้กับโรคแมลงนะคะ อย่างช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนจัดเนี่ยก็จะมีโรคที่สวนกล้วยไม้เนี่ยไม่ชอบกันเลย คือเขาเรียกว่าไอ้ฮวบนะคะ ก็จะตัดกัดดอกตูมอย่างดอกนี้นะคะ นี่ ตูมเล็กนี่ ก็จะมีโรคดอกตูมเขาไม่สมบูรณ์นะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็เป็นไม้ซุปเปอร์นะคะนี่ แต่ตอนนี้มันขายไม่ได้ ก็รอวันบานหมดนะคะ แต่ก็ ก็ยังตลาดในประเทศก็ยังพอขายได้อยู่นะคะ ไม่เหมือนช่วงก่อน แต่ขายได้ก็ความต้องการยังน้อยอยู่ ต้องรอช่วงเทศกาล ตอนนี้เทศกาลก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เราก็ต้องทนไปนะคะ อย่างนี้นะคะคือโรคของเขานะคะที่ชาวสวนประสบปัญหานะคะเนี่ย ดอกเขาก็จะหงิกพอเป็นอย่างนี้ ดอกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวประมาณต้นเดือนเมษาเนี่ย เราจะรื้อไปสักครึ่งสวนก่อนเพื่อ เพื่อลดต้นทุนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาลดต้นทุนไปก่อน หรือเราก็จะปลูกใหม่นะคะ ก็รอวันหวังว่า กล้วยไม้และพืชเกษตรทั้งหลายจะกลับคืนมาเหมือนเดิมนะคะ น้ำมันแพง ปุ๋ยยาแพง อาหารการกินแพง แต่ของในสวนของพวกเราเนี่ยไม่แพงเลยนะคะ กลับถูกลง ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องประทังไปก่อนละค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาบ่นให้ฟังแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ